สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีพี่ๆสายกระบะนะสายกระบะยีราฟแคระนะครับ สายกระบะดีเซล นะครับ สวัสดีพี่นะทุกท่านนะฮะ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ งานหล่อช่วงเช้าๆครับ แดดกำลังดี ฝนยังไม่มี นะครับ ก็ อีกหนึ่งลำนะลงหล่อลงพื้นแตะพื้นเรียบร้อย นะครับ เป็น Isuzu All New นะครับมาจัดสเต็ปเปลี่ยนสเต็ปแน่ สายหลบจ่าต้องมาแล้วครับ สายหลบจ่าTE 37งาน 8 นิ้วครึ่งงานสติ๊กเกอร์นะครับ สายหลบจ่า นะครับ วันนี้แก้งานกันนะฮะ จากเป็น TE 37 9ครึ่ง 10 ครึ่งล้อล้นๆนะครับ ก็ มาใช้บริการของ TE 37งานสติ๊กเกอร์ล้อ 8 นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ต30 นะครับ ทั้ง 4 ล้อนะครับ ไว้สำหรับ วิ่งผ่านด่าน นะครับวันนี้คุณลูกค้าจากสาธุประดิษฐ์นะฮะ หล่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ปริมปริม ปริมปริมกำลังรอนะครับ แต่ไม่ กระทบกระเทือนจิตใจลุงจ่านะครับ ประมาณนี้ นะครับ ถ้าเป็น9ครึ่ง10ครึ่งมันจะยื่นออกมาเยอะกว่านี้อีกนิดนึง นะครับ แต่อันนี้ก็เอาไว้ วิ่งไปไหนมาไหนสะดวกสะดวกนะครับผ่านดงผ่านด่านง่ายๆสบายๆนะครับ แล้วก็สลับยางสลับล้อได้ด้วย เพราะว่าเป็นล้อเท่ากันทั้ง4ล้อ นะ เซตนี้เป็น8 นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อนะครับ สายหลบจ่า สายหลบจ่า แล้วก็ออฟเซ็ต30นะครับออฟเซ็ต30นี่ฮะเอาหล่อจำๆความสูงเท่าเดิมความสูง standard นะครับ หน้าหลังจากโรงงานเท่าเดิมเลย นะครับ นี่ ตัวนี้เป็น9ครึ่ง10ครึ่งที่คุณลูกค้าเปลี่ยนไป นะครับ มันค่อนข้างที่จะล้น นะฮะล้น เวลาเข้าด่านแล้วมันผ่านยากเหลือเกิน นะครับ ก็ จัดให้ตามคำขอนะครับ เซตนี้เป็นงานสติกเกอร์นะครับ งานหยอดแดงก็มีแล้วนะ งานหยอดแดง8นิ้วครึ่งก็มีแล้วเหมือนกันนะครับพี่ๆนะท่านไหนสนใจ นะฮะทักทายเข้ามาสอบถามได้นะกับ Jack Automax เลย นะครับ 084-5529977 นะครับ สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับสวัสดี FC ด้วยนะฮะฝากแชร์ให้ผมด้วยฝากแชร์ฝากไลค์ให้ผมหน่อย นะครับ นะฮะก็พยายาม ประชาสัมพันธ์นะครับ แจ้งพี่ๆนะว่าตอนนี้ สายหลบจ่านะทั้งงานสติกเกอร์ทั้งงานหยอดแดงมีพร้อมเลยตอนนี้มีพร้อมเลย นะครับ อ่ะเน้นย้ำอีกทีนึงนี่ ฮะ ย้ำอีกทีนึงฮะ เผื่อว่าพี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับกำลัง เบื่อนะครับนี่ก็เป็นแนวทางอีกหนึ่งลำนะครับสำหรับสายที่อยากล้อไม่ล้นนะครับนี่ไปไหนมาไหนสบายๆนะครับ ลุงจ่าปลื้ม <laughs> นะฮะ ตอนนี้โปรโมชั่นก็ยังมีเหมือนเดิมโปรโมชั่นสู้โควิด นะครับตราบใดที่ยังไม่ยกเลิก อะไรนะ พรกฉุกเฉินแล้วนะเราก็ยังจัดโควิดจัดโปรโมชั่นสู้กันไปนะครับก็ชุดนี้จากราคาปกติ 22,000 นะครับก็เหลือ 18,000 บาทถ้วนนะครับ 18,000 บาทถ้วนนะครับแบบนี้เลย ครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่า ล้อนี่ล้อเดิมที่มันล้นจะ turn ก็ได้นะครับจะ turn ก็ได้หรือจะเอากลับก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมตีราคานะครับตามสภาพตามหน้างานนะครับนี่ก็จะได้ช่วย แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายลงไปได้อีก พอสมควรนะครับนี่ ชุดนี้10,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับจัดโปรโมชั่นกันอยู่ นะฮะ อันนี้เป็น งานสติกเกอร์นะครับงานสติกเกอร์ล้อ8นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อเลย นะออฟเซ็ต30นะครับสลับยางได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นยางยีราฟแคระตรงรุ่นนะครับ255/50นะ255/50นะครับ ส่วนใหญ่เวลาผมใส่ให้ลูกค้าถ้าเป็นยีราฟแคระนี่ต้อง จับยางเบอร์นี้เลยรอ ต้องเป็น255/50ตรงรุ่นครับตรงรุ่นนะฮะ นี่ฮะประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ย้ำ นี่แบบนี้ แต่ถ้าพี่ๆนะท่านไหนอยากให้แบบ ไม่ปลิ้นแก้มยางเลยไม่ล้นแก้มยางสักนิดเลยก็ต้องจัดเป็นเบอร์245/45นะครับนะฮะ245/45แล้วก็เอามาจัดทรง ลงช่วยอีกนิดนึง ปรุงแต่งอีกหน่อยเพื่อความสวยงามนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะฮะ อย่าลืมนะครับ อะไรแต่งต่างๆยางท่อล้อโหลดนะครับมาหากันได้เลยนะครับกับ Jack Automax นะฮะฝากเข้าไปชมผลงานติดตามผลงานนะฮะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลยนะครับกดติดตามไว้เดี๋ยวมีคลิปรอๆนะครับแนวทางสวยๆมาให้ชมสม่ำเสมอนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ